เรียนคณะกรรมการพิจารณาผลการปฏิบัติงาน กำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้ารับรางวัลยอดเยี่ยม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณลักษณะเฉพาะบุคคล นางสาวศิริการ เผ่าดวงดี อายุ สี่สิบสาม ปี ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาชีพเกษตรกร นางสาวศิริการ เผ่าดวงดี ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ สิบเอ็ด ตำบลดอนมดแดง เป็นบุคคลที่อุทิศตนเพื่อช่วยเหลืองานทางด้านราชการ ชุมชน และประชาชน เป็นอย่างดีมาโดยตลอด ประกอบอาชีพที่สุจริต เป็นผู้ที่มีความภาคเพียร ขยัน อดทน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรค มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ และเสียสละเพื่อส่วนรวม ในการทำกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ ส่งเสริมความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้าน มีภาวะเป็นผู้นำ เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นคนที่พูดจริง ทำจริง กล้าคิด กล้าทำ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในหมู่บ้าน ด้านการส่งเสริมความสามัคคี ปรองดองสมานฉันท์ นำประชาชนในพื้นที่ทำบุญในวันสำคัญต่างๆ ทางพระพุทธศาสนาเป็นประจำ และส่งเสริมความรักความสามัคคีสมานฉันท์ภายในหมู่บ้าน และไม่เคยมีประวัติการถูกลงโทษ หรือมีเรื่องร้องเรียนแต่อย่างใด ผลการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการของผู้ใหญ่บ้าน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาหมู่บ้าน ด้านอำนวยการ จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และประชุมราษฎรในหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้าน และปิดประกาศไว้ที่ศาลากลางหมู่บ้าน มีการประสานงาน และการติดตามการทำงานของคณะทำงานด้านต่างๆ โดยให้มีการชี้แจงในที่ประชุมประจำเดือนเป็นประจำทุกเดือน มีการรายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน ให้อำเภอทราบเป็นประจำทุกเดือน และงานอื่นใดตามที่ประธานกรรมการของหมู่บ้าน หรือคณะกรรมการมอบหมาย การจัดเอกสารที่เป็นหมวดหมู่สามารถตรวจสอบได้ จัดตั้งกลุ่มจักสานตะกร้าพลาสติกขึ้นในหมู่บ้าน เพื่อให้เกิดรายได้ในชุมชน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ด้านการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อย ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย กติกา และข้อบังคับของหมู่บ้าน ออกตรวจเวรยามช่วงค่ำคืน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เดือนละสามครั้ง รักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลต่างๆ เช่น เทศกาลปีใหม่ เทศกาลสงกรานต์ งานประเพณีในหมู่บ้าน และตามที่อำเภอมอบหมาย มีการประชาคมรีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีการจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เพื่อตรวจตราดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน และการช่วยเหลือด้านสาธารณภัย มีการไกล่เกลี่ยกรณีประนีประนอมข้อพิพาทให้แก่ราษฎรในหมู่บ้าน ประชาสัมพันธ์โดยแจ้งเตือนให้ประชาชนและ ยี่สิบห้า ตาสับปะรด ช่วยกันสอดส่องดูแลเฝ้าระวังปัญหาการก่ออาชญากรรม ปัญหายาเสพติด ปัญหาการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ปัญหาการพนัน ปัญหาผู้มีอิทธิพล ปัญหาการค้ามนุษย์ในชุมชน โดยช่วยกันสังเกตคนแปลกหน้า หรือรถต้องสงสัยที่เข้ามาในชุมชน รถเรี่ยไรจากจังหวัดต่างๆ ที่เข้ามาในชุมชน และรายงานให้กำนันทราบโดยด่วน ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดเก็บข้อมูลจปฐและกชชสองค และนำข้อมูลมาใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนาหมู่บ้าน โดยนำมาบรรจุไว้ในแผนพัฒนาหมู่บ้านทุกปี มีการจัดทำเวทีประชาคมในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน และมีการปรับปรุงแผนพัฒนาหมู่บ้านภายในเดือนมีนาคมของทุกปี มีการประสานจัดทำโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานอื่นๆ ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงกบ เลี้ยงหอย เลี้ยงปลา ส่งเสริมให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิต โดยการปลูกพืชปุ๋ยพืชสด การไถกลบตอซังข้าว การทำปุ๋ยหมักใช้เอง จัดตั้งกลุ่มจักสานตะกร้าพลาสติก เพื่อสร้างรายได้ในชุมชน ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือน พึ่งพาตนเองในด้านการลดรายจ่าย โดยการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ มีการบูรณาการกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน โดยใช้กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน ด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า น และเว้นระยะห่างเมื่อมีการพบปะพูดคุยกับเพื่อนบ้าน หมั่นล้างมือและสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน การประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวให้ชุมชนช่วยกันรักษาความสะอาดที่อยู่อาศัย ถนนหน้าบ้านทุกวัน จัดระเบียบหมู่บ้านให้มีความสะอาดเรียบร้อย รณรงค์พัฒนาทำความสะอาดที่อยู่อาศัย ถนนภายในหมู่บ้านให้สะอาดอยู่เสมอ รณรงค์พัฒนาหมู่บ้าน เช่น ตัดหญ้าข้างถนน ทำความสะอาดร่องระบายน้ำภายในหมู่บ้านเดือนละหนึ่งครั้ง จัดกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านเนื่องในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา การป้องกันและกำจัดลูกน้ำยุงลายทุกสัปดาห์ เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกที่มียุงลายเป็นพาหะ จัดให้มีสวัสดิการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้สูงอายุ เด็ก เยาวชน และผู้พิการ จัดกิจกรรมวันเด็ก วันผู้สูงอายุ วันสงกรานต์ อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้าน เช่น บุญคูณลาน บุญพระเวสสันดร บุญเดือนหก ตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม จัดการแข่งขันกีฬาเยาวชน ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่งเสริมให้มีการทำบุญตักบาตรทุกวันพระและวันสำคัญต่างๆ ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาภาคบังคับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งเสริมพัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนให้ได้รับการฝึกเตรียมความพร้อม ส่งเสริมให้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรหลานและเงินสวัสดิการให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส และผู้พิการ ส่งเสริมสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทยและกรมการปกครอง การดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน ได้นำราษฎรในหมู่บ้านทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกัน เช่น ช่วยกันบูรณะซ่อมแซมวัดที่สาธารณะของหมู่บ้าน ช่วยงานส่วนรวมในหมู่บ้าน ช่วยงานบุญ งานบวช งานมงคลที่มีขึ้นในหมู่บ้าน และยังได้นำจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาที่จังหวัดและอำเภอจัดขึ้นเป็นประจำ โครงการส่งเสริมวินัยการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ กอช ในจังหวัด โดยการสนับสนุนของกระทรวงมหาดไทย ได้ประชาสัมพันธ์และเชิญชวนให้ราษฎรในหมู่บ้านเกิดความสนใจในการออมเงินกับกองทุนการออมแห่งชาติ ปัจจุบันมีราษฎรที่สมัครเป็นสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติจำนวน สี่สิบ คน และยังส่งเสริมให้สมาชิกมีวินัยในการออมเป็นประจำ การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ปัญหาน้ำท่วมไร่นาเกษตรกร ได้จัดทำรายงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ เพื่อรับการช่วยเหลือจากภาครัฐ และช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับราษฎรผู้ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ ได้แนะนำให้ราษฎรผู้ปลูกข้าว ได้ชะลอการขายข้าว และนำมาแปรรูป เป็นข้าวกล้อง ขนมนางเล็ด หรือขนมอื่นๆ ที่สามารถสร้างรายได้ที่ดีกว่าราคาข้าวเปลือกในปัจจุบัน รณรงค์ไม่ให้มีการเผาขยะและทิ้งขยะให้ถูกที่ แยกขยะที่สามารถขายหรือนำไปรีไซเคิลกลับมาใช้ซ้ำ และแนะนำให้แยกขยะที่สามารถนำไปทำปุ๋ยหมัก หรือสามารถฝังกลบเพื่อย่อยสลายได้ ศึกษาวิธีเผาขยะแบบไม่ก่อให้เกิดมลพิษ บ้านโนนแดงหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลดอนมดแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ไม่มีปัญหาในเรื่องของการค้ามนุษย์ หรือแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ไม่มีปัญหาอาชญากรรมในหมู่บ้าน ไม่มีผู้มีอิทธิพล และยังมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้แก่เยาวชนในหมู่บ้าน ให้ทราบถึงโทษของยาเสพติด และไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัดและอำเภอ ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชน โดยการจำแนกครัวเรือนออกเป็นกลุ่มตามเกณฑ์ดังนี้ กลุ่มครัวเรือนสีแดง คือครัวเรือนที่มีหนี้สิน ยากจน ผู้ป่วยติดเตียง อยู่คนเดียว ไม่มีคนดูแล โดยการสอบถามถึงปัญหาความต้องการของคนกลุ่มนี้ ว่าต้องการให้ช่วยเหลืออะไร และให้การช่วยเหลือเบื้องต้น รายงานให้หน่วยงานที่รับผิดชอบทราบ เพื่อให้การช่วยเหลือให้คนกลุ่มนี้สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข กลุ่มครัวเรือนสีเหลือง คือครัวเรือนที่อยู่อย่างไม่มีเงินเก็บ หาเช้ากินค่ำ ดำเนินการให้คำแนะนำทำอาชีพเสริม เช่น ในหมู่บ้านโนนแดงได้จัดตั้งกลุ่มจักสานตะกร้าพลาสติก ก็เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน แนะนำให้เลี้ยงหอย ปู ปลา ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อลดรายจ่าย กลุ่มครัวเรือนสีเขียว คือครัวเรือนที่ไม่มีภาระหนี้สิน รับราชการ พ่อค้าพาณิชย์ ประกอบธุรกิจ มีลูกหลาน มีรายได้ มีที่ดินทำกิน ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ค่าครองชีพสูงขึ้น สินค้าในท้องตลาดราคาแพง ก็ได้แนะนำให้คนกลุ่มนี้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่ประมาท ปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง เพื่อลดรายจ่าย ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน ดูแลรักษาที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือในกรณีที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนในด้านต่างๆ การรับรองรายการบัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนราษฎร การไกล่เกลี่ยกรณีพิพาท การให้ความร่วมมือและอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการต่างๆ ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษอื่นๆ ผลการน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการในพื้นที่ นำราษฎรในหมู่บ้านปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงกบ เลี้ยงหอย ปลูกพืชสมุนไพรไว้กินไว้ใช้เองในครัวเรือน เพื่อลดรายจ่าย จัดตั้งกลุ่มจักสานตะกร้าพลาสติกขึ้นเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน ผลงานตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ราษฎรในหมู่บ้านมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นงานบุญ งานประเพณี หรือกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดสถานที่สาธารณะ โดยการประชุมหารือ มีความเห็นร่วมกันในทุกๆเรื่อง ประชาสัมพันธ์ เชิญชวน ทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางศาสนา ซึ่งราษฎรในหมู่บ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ผลการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หรือการค้ามนุษย์ มีการประชาคมรีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีการจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เพื่อตรวจตาดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน และการช่วยเหลือด้านสาธารณภัย ประชาสัมพันธ์โดยแจ้งเตือนให้ประชาชนและ ยี่สิบห้า ตาสับปะรด ช่วยกันสอดส่องดูแล เฝ้าระวังปัญหาการก่ออาชญากรรม ปัญหายาเสพติด ปัญหาการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ปัญหาการพนัน ปัญหาผู้มีอิทธิพล ปัญหาการค้ามนุษย์ในชุมชน โดยช่วยกันสังเกตคนแปลกหน้า หรือรถต้องสงสัยที่เข้ามาในชุมชน รถเรี่ยไรจากจังหวัดต่างๆ ที่เข้ามาในชุมชน และรายงานให้กำนันทราบโดยด่วน ผลงานการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปัญหาน้ำท่วมไร่นาเกษตรกร ได้จัดทำรายงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ เพื่อรับการช่วยเหลือจากภาครัฐ และช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับราษฎรผู้ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย ผลงานด้านการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ รณรงค์ไม่ให้มีการเผาขยะและทิ้งขยะให้ถูกที่ แยกขยะที่สามารถขายหรือนำไปรีไซเคิลได้ กลับมาใช้ซ้ำ และแนะนำให้แยกขยะที่สามารถนำไปทำปุ๋ยหมัก หรือสามารถฝังกลบเพื่อย่อยสลายได้ ศึกษาวิธีเผาขยะแบบไม่ก่อให้เกิดมลพิษ ขอจบการนำเสนอผลงานของนางสาวศิริการเผ่าดวงดี ผู้ใหญ่บ้าน หมู่ สิบเอ็ด ตำบลดอนมดแดง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ